ปล่อยคลิปสวีตตั้งใจเผยโมเมนต์น่ารักเอาใจแฟนคลับ แต่กลับถูกคุณพ่อแฟนดุจนเลิ่กลั่ก งานนี้หนุ่มตงตงถึงกับชะงัก ตกใจกลัวคุณพ่อคิดว่าตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่า จนต้องยกมือไหว้ขอโทษพ่อสมรักษ์แบบขำๆ เรียกว่าโดนคุณพ่อแกล้งแล้วล่ะครับ แถมเล่นใหญ่เอาซะด้วย ไปรับชมคลิปสุดฮานี้ได้เลยครับ
เฮ้ย เบาๆ ลองลองลอง
ปล่อยสิปล่อย
ลองลอง
ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ